สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการชิดขอบจักรี รายการวาไรตี้ที่พร้อมเสิร์ฟคุณทั้งสาระความเคลื่อนไหวสังคมและบันเทิง สู่คุณชนิดชิดขอบหน้าจอโทรศัพท์ สลักจิตชื่นชม รับหน้าที่พิธีกรค่ะ เสิร์ฟข่าวแรก สัมผัสมิติใหม่กับเทรนด์ New Normal ท่องเที่ยวช้อปปิ้งสไตล์ทิปกับงานกาชาดปี 2564 ปีประวัติศาสตร์ทางออนไลน์ มีการร่วมสนุกสนานเพลิดเพลินนะคะ ไปกับสวนสนุก ไม่ว่าจะเป็นบ้านผีสิง หรือว่าการดูหนังกลางแปลง ชิงช้าสวรรค์ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมต่างๆ ให้เราร่วมเพลิดเพลินอีกมากมายนะคะ อย่างเช่นว่าการประกวดขวัญใจกาชาดหรือว่าจะเป็นการดูดวงจากอาจารย์ชื่อดัง นอกจากนั้นยังมีอาหารที่อร่อยอร่อยอร่อยแล้วค่ะ จากร้านอาหารนะคะ มากกว่า 3,000 ร้านค้าด้วยกัน ซึ่งรับรองว่าจะต้องถูกปากแล้วก็ส่งตรงถึงบ้าน นอกจากนี้นะคะ ยังมีการร่วมลุ้นกับรางวัลใหญ่นั่นก็คือรถยนต์ค่ะ ใส่กันไม่หยุดตลอด 24 ชั่วโมง 14 วัน 14 คืนค่ะ เริ่มตั้งแต่ 14 ธันวาคม ถึง 27 ธันวาคม 2564 นี้ ประสบการณ์สนุก สร้างสุขทุกมิติ เพียง ปลายนิ้วคุณ จักรจั่นส่งสำเนียงเรียงรัก ลั่นระฆังเมื่อลมหนาวโชยมา พาหัวใจสู่วิวาห์กับคุณจักรจั่นอคัมย์สิริ นางเอกสาวสวยที่ได้จับมือกับคุณเควัฒนา เข้าสู่พิธีมงคลสมรส อีกหนึ่งคู่รักที่ลมหนาวพราวหัวใจ ให้อุ่นกายอุ่นรักในปลายปีนี้ ยังไงทางรายการชิดขอบจักรี ก็ขออวยพรให้ทั้งสองท่าน มีชีวิตคู่ที่มีความสุขมากๆนะคะ สวยหนึ่งเดียวในโลกแห่งปี 2021 อุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ แต่เป็น Miss Universe ล่าสุดคนใหม่จากประเทศอินเดีย ฮานะสันทู ทางรายการก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ เนี่ยผ่านฝนไม่ถอนตัว ป่านเนี้ยมงลงนู่นละ สู่ร่มกาสาวพัสตร์กับคุณธันวาสุริยจักร พระเอกหนุ่มหล่อของทางช่องเจ็ดสี ที่เข้าสู่พิธีอุปสมบทแล้ว ที่วัดสังวรพิมลไพบูลย์จังหวัดนนทบุรี ท่ามกลางความปลื้มปิติของทั้งครอบครัวและก็คนในวงการแสดง อย่างเช่น คุณกรีนอัษฎาพร คุณหลุยเอส ทางรายการชิดขอบจักรี ก็ขอร่วมอนุโมทนาบุญสาธุการ สาธุสาธุสาธุด้วยนะคะ และสำหรับปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงนี้ในปี 2565 พี่น้ำฝนนะคะ ก็ขอเป็นตัวแทนของรายการชิดขอบจักรีอวยพรให้กับท่านผู้ชมทุกๆท่าน มีความสุขมากๆ สุขทางกาย สุขทางใจ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บโดยเฉพาะโควิดที่กำลังมากล้ำกายพวกเราอยู่ พวกเราก็จะฝ่าฟันไปได้ด้วยกันเนาะ ยังไงก็ขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ดีสำหรับทุกๆท่านนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ปีนี้ก็สวัสดีปีใหม่นะคะ แล้วกลับมาพบกันอีกครั้งได้ใหม่กับรายการชิดขอบจักรี รายการวาไรตี้บันเทิงที่พร้อมเสิร์ฟคุณชนิดชิดขอบหน้าจอโทรศัพท์สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ